ศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพาวุธกรมสรรพาวุธทหารบกเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่มีกำลังพลและครอบครัวอาศัยอยู่หลายครัวเรือนซึ่งส่วนใหญ่เป็นกำลังพลชั้นผู้น้อยหน่วยได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สำหรับบุตรหลานและเยาวชนในค่ายเป็นการเฉพาะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกำลังพลในด้านต่างๆวันนี้เราจะพากันไปดูว่าศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้มีวัตถุประสงค์อะไรและดำเนินการอย่างไรบ้าง
เดิมทีศูนย์การเรียนรู้ศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบกได้เคยมีการจัดตั้งและดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2551 แต่เป็นการดำเนินการในลักษณะของห้องสมุดชุมชนสืบเนื่องจากอุทกภัยปี 54 ได้หยุดดำเนินการไปช่วงหนึ่ง ผู้บัญชาการศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบกมีความปรารถนาดีและต้องการส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับบุตรหลานของกำลังพลภายในหน่วยซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ของสมาคมแม่บ้านทหารบก จึงได้ให้ดำเนินการซ่อมฟื้นฟูสภาพอาคารเดิมขึ้นใหม่ โดยสมาคมแม่บ้านทหารบกได้สนับสนุนคอมพิวเตอร์ให้จำนวน 10 เครื่องพร้อมด้วยโปรแกรมการเรียนรู้ True Click Life การดำเนินการภายในศูนย์การเรียนรู้ศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพวุธกรมสรรพวุธทหารบกจึงเกิดขึ้น
สำหรับจุดเด่นของศูนย์การเรียนรู้ของเรานะคะ เราเน้นความร่วมแรงร่วมใจของกำลังพลภายในหน่วย ช่วยปรับปรุงสถานที่ ภาคเอกชนบริจาควัสดุ สมาคมแม่บ้านทหารบกสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมโปรแกรมการเรียนรู้ ครูจิตอาสาที่มีความรู้และความเสียสละ ปรับปรุงการดำเนินการให้น่าสนใจอยู่เสมอ สำหรับแนวคิดในการสอนนะคะ เราต้องการให้เด็กใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เน้นการให้ความรู้ไปพร้อมๆกันกับการมีกิจกรรมกระตุ้นความสนใจ ในขณะเดียวกันก็สอดแทรกและก็ปลูกฝังระเบียบวินัย ขัดเกลาคุณธรรม จริยธรรม เพิ่มเติมด้วยกิจกรรมพี่สอนน้อง เพื่อความยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ
ศูนย์การเรียนรู้มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยลดรายจ่ายกำลังพลในการส่งบุตรหลานไปเรียนเสริมกับสถาบันกวดวิชาต่างๆด้วยการช่วยเหลือบุตรหลานกำลังพลในการทำการบ้านที่ได้รับมอบหมายจากทางโรงเรียนอีกทั้งส่งเสริมให้กำลังพลและครอบครัวได้ใช้เวลาว่างหลังการทำงานหรือเวลาเรียนให้เกิดประโยชน์ ปลูกฝังระเบียบวินัยห่างไกลจากยาเสพติดอบายมุขและส่งเสริมความเป็นชุมชนเข้มแข็ง นอกจากนั้นศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ยังเป็นแหล่งเสริมความรู้การอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมและการละเล่นไทย ตลอดจนส่งเสริมพัฒนาการของบุตรหลานที่มีความต้องการพิเศษให้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุข จากแรงหนุนของสมาคมแม่บ้านทหารบกและท่านประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากรมสรรพวุธทหารบก ผู้บัญชาการศูนย์ซ่อมสร้างจึงได้จัดประชุมมอบนโยบายเตรียมการวางแผนให้คำแนะนำในการดำเนินการหลัก3ด้านได้แก่ ด้านการบริหารจัดการด้วยการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการและติดตามความก้าวหน้า ด้านการฟื้นฟูอาคารสถานที่ซึ่งชำรุดทรุดโทรมมาจากมหาอุทกภัยโดยใช้ช่างไม้ ช่างปูน ช่างทาสี และช่างอิเล็กทรอนิกส์ของหน่วยเองในการทำงานปรับปรุงห้องโต๊ะเก้าอี้ม่านบังแดดและสาธารณูปโภคซึ่งมีอยู่เดิมให้อยู่ในสภาพดีมีสีสันสวยงามและมีข้อความปลูกฝังคุณงามความดีและรักสถาบัน
หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลักการที่หนึ่งได้แก่ รู้รักสามัคคี ย่อมาจากสามคำง่ายๆ คือ รู้ คือการลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยที่เราจะต้องรู้เสียก่อน
หลักการที่สองคือหลักการเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีต่อพสกนิกรของพระองค์ท่าน ในยุคที่ท่านเรียกว่ายุคโลกาภิวัตน์คือท่านได้ชี้แนะแนวทางให้พสกนิกรของท่านมีความเพียร ความอดทน ความพยายาม ความรอบคอบ และพร้อมที่จะรับกับโลกภายนอกทั้งสิ่งแวดล้อม วัตถุสังคมได้เป็นอย่างดีค่ะ
ด้านการจัดกิจกรรมให้จัดครูและผู้ดูแลเป็นกำลังพลของหน่วยที่มีจิตอาสาเสียสละมาช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมจากวันเริ่มต้น2คนเป็น4คนปัจจุบันเพิ่มเป็น6คนซึ่งมีคุณวุฒิและมีประสบการณ์ในการสอนและดูแลเด็ก และยังมีครูสอนภาษาอังกฤษสุดหล่อชาวแอฟริกาใต้ชื่อมิสเตอร์ลีโอ มาช่วยสอนภาษาอังกฤษโดยขอรับค่าตอบแทนในราคามิตรภาพ ในปัจจุบันเยาวชนมีความสนใจในการเข้ามาใช้ศูนย์การเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอเนื่องจากมีการดำเนินกิจกรรมที่หลากหลายเพิ่มเติมการปลูกฝังความเป็นระเบียบเรียบร้อยกิริยามารยาทคำพูดคำจาและมีการปรับปรุงพัฒนาวิธีการและรูปแบบกิจกรรมตลอดเวลาโดยคณะทำงานได้มีการทบทวนการดำเนินกิจกรรมหลักการปฏิบัติด้วยการสังเกตสำรวจความต้องการและปรับกระบวนการให้ทันสมัยแต่ยังอยู่บนวัตถุประสงค์เดิม
ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอีกอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดีหนูจะมีแต่คนรักใครทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเราความง้อยเหงาก็ไม่เจอเป็นคนดีกันดีไหมทำดีเสมอไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดี หนูอยากมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูคงได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความหงอยเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีคงดีนะเออ
ทำดีเสมอ ตลอดไป
โอ้โห เห็นแล้วอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยนะคะ เด็กๆ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้รับความรู้และการอบรมที่ดี รวมไปถึงการสันทนาการอีกด้วย ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้อยู่ที่บริเวณบ้านพักของศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์ สายสรรพาวุธ กรมสรรพาวุธทหารบก เลขที่ 37 หมู่ 4 ถนนเลียบคลองรังสิต อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สนใจเยี่ยมชมกิจการได้ที่ 02-501-2256 วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
หนูเป็นคนดี